ผู้บริหารกว่า 136 โรงเรียนทั่วประเทศ ศึกษาดูงานด้าน Active Learning ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ GPAS 5 Step ที่โรงเรียนดรุณาราชบุรี ดร.ศักดิ์สิน โรจน์สรานรม ประธานสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว.ระบุว่า การจัดการเรียนรู้ที่นี่พิสูจน์ให้เห็นว่า GPAS 5 Step ทำให้เด็กคิดเป็นทำเป็น และต่อยอดสู่นวัตกรรมได้จริง และไม่ใช้งบประมาณสูง บาทหลวงผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อภิสิทธิ์ กฤษเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนดรุณาราชบุรีเผยว่า ผลลัพธ์ที่จับต้องได้เกิดจากการเปลี่ยน mindset ครูและผู้บริหาร พร้อมเดินหน้าสู่มาตรฐานสากล ผู้บริหารที่มาศึกษาดูงานต่างสะท้อนว่าได้เห็น Active Learning ของจริง เข้าใจขั้นตอนชัดเจน และมั่นใจว่าจะนำกลับไปพัฒนาโรงเรียนของตนเองได้